โอ้ เดี๋ยว
没人说不行啊。
ไปใส่ห้องหัวหน้า
อือ
ไปใส่มือนี่
โอ้ ไม่คล่องใหญ่ล่ะครับ ง่วงหลาย นอนสองชั่วโมง นอนบ่หลับ เมื่อยแรงมื้อนี้
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ บ่ไหวมื้อนี้ จักสิได้ปลาบ่ได้ปลา จักสิได้ปลารึได้นอนบุ ถ้าชมผลงานนะครับ รอทีมงานอีกคนหนึ่งก่อนครับ มนัสไชยครับ ท่าผู้เดียวล่ะ
เป็นได้แมตช์ที่แล้ว
โอ้ แมตช์ที่แล้ว พอเซาคันมืออยู่
ขี้กาก มือเป็นขี้กาก
<laughs> แม่น โอเคครับ ถ้าชมติดตามผลงานนะครับมื้อนี้เด้อ จะว่าสิได้จักตัว ถ้าชมครับ คนทั้งง่วงนอนนะครับมื้อนี้ นอนสองชั่วโมงครับ นอนตีสาม ตื่นตีห้า ฟางขี้ตามา โอเคครับ
โอ้ย เอาแล้วครับเอาแล้ว
ต้องไปปุ๊บเอาปั๊บเลย
สุดยอดครับพี่ต้า โอ้ ผมมัวแต่มา
จะบอกนั้นอายกล้อง
<laughs> ผมมัวแต่มาดูนกไง
กล้องหันหลังปั๊บมันเอาเลย ได้แต้มครับได้แต้ม โอเคครับหมายเดิมหมายเก่า มากันทุกอาทิตย์ครับ อันนี้ก็เพิ่งเอาแต้มขึ้นมา เปิดคลิปกันครับวันนี้มาเช้าๆประมาณหกโมงตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า โอเคครับตามไปดูตัวต่อไปเลยครับ ไป
เตรียมคำไหม
เต็มคำครับ
สุดยอดเลย
ไปสวย
โอ้ปากเสียงเลยครับ สุดยอดครับผม ตัวแรกกัดอยู่ใกล้ๆบ่ติดพี่น้อง ตัวนี้ กำลังงาม สุดยอดครับผมพอดีปนพี่น้อง ฝนตกเมื่อเช้านี่แดดของก็ออก ผม ตัวที่สองครับผม สุดยอดครับ
ว่าคนเดียวก็เป็นได้บัด
ไปใส่ ย่างลงไปรวดน้ำน้ำ ผู้สาวหลายดิ โอ้แน่นอนแน่นอน
บังเอิญนะพี่
สัมผัสนะครับมันเป็นเดรถไฟมากหนึ่งมันน่ะ
โอ้สาวจั่วเลยว่างั้น
ขาวจัวแนวไหนอีก
รถไฟเตี๋ย
โบกี้เขาจั่ว
เก่งใน ปรากฏว่านั่งถูกที่จริงๆเลย
มันเลี้ยวขึ้นไปซอดอยู่ติดิ
สอดนี่ ย่ายืนอุ้มลูกกันไม่นี่นะ
หมดตัว ตีไปตีไปข้างหน้านั่น สวย หมุนหมุน นี่ได้ไกลดีเว้ย มันห้อนกับเมียบลงได้ด้วยนะ เฮ็ดเงียแบบลอยๆเนี่ย ถ้าบ่รูปบ่เห็นเว้ย มาทานครับ พอหนามาเบิ่งกล้องให้ได้บ่ โอ้ยจะซูมขึ้นได้ไหมล่ะ โลครับพี่น้อง โอ้ ยามนี้มันคือบ่อ้าตรงนี้มันคืออ้าอยู่ ครับผมพี่น้องครับสุดยอดสุดยอด โอ้ยไม่มีหมองไว้ ครับผม
เฉียวยังลงไว้วันนี้เมียกันเลย
พี่ต้ารีวิวผ้าบับเนี่ย ซื้อร้านไหนพี่ หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับผ้าบับของพี่ต้านะครับ ซื้อห้าแปดแถมฟรีหนึ่งหนึ่งอันนะครับ
ลงร่องเลย
ยังมาใส่
นี่ว่าหุ่นละ นาโอนาโอ
มันมีเขา <laughs> มันมีเขาเหมือนแบ็กแมนเลยพี่ต้า
ดูไปดูมาเหมือนกูเป็นควายยังไงไม่รู้ <laughs> เอาจริงนะเหมือนพี่เป็นควายยังไงไม่รู้ดูไปดูมา นี่เขาอ่ะ
ไม่มันเป็นมันเป็นไอ้นี่มันแบ็กแมนเห็นไหม
ควายมันต้องเขานั่นก็นี่เนาะ
มันใช่มันลงทาง
เตรียมครับ มีเตรียมครับพี่น้องเอ้ยครับผมฝากติดตามทีมงานพวกเราด้วยนะครับ เตรียมคำนะครับ โอ้ไส้ทะลักเลยพี่ สุดยอดสุดยอด ของผมกำลังไล่กัดอยู่ตะเกียเนี่ย แล้วพี่น้องพี่ตาได้อีกแล้วตัวหนึ่งนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ โอ้ยกล้องไม่เห็น พอดีเปอร์ พี่น้อง ได้ครับเตรียมข้ามพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ครับกำลังพอดีปนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กันอนุรักษ์ไว้ครับตัวน้อยให้เราเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่สักวันเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ครับผมตัวนี้สุดยอดครับ ได้ว่าคลิปแล้ว เตรียมปากที่แล้วนะครับนี่ยังกินมันยังกินเงี้ยได้อยู่นี่ปล่อยให้มันใหญ่สักวันให้มันไปกินเงี้ยอีกครับผม
อันนี้ช่างต้นนะครับช่างสัมมะปิของช่างต้น
ปล่อย
เอาเราจะทำการปล่อย ก่อนนะครับตัวเล็กเกินนะครับ เราก็ ติดเบ็ดขึ้นมาแล้วก็ไม่เอานะครับเพราะว่าตัวเล็กเกิน เอาสงสัยอยากกลับบ้านนะครับไม่อยากไป ไปแล้วปล่อยไปแล้วครับ
กินนุ่มนี่กินนุ่มหลายๆเด้อมึงเด้อมึงใหญ่เด้อ
ไปแล้ว อันนี้ปล่อยจริงนะครับไม่ได้ดักข่ายไว้ข้างล่างนะครับ <laughs> ไปแล้วอันนี้ช่างต้นช่างสัมมะปินู่นช่างพง ช่างพงสัมมะปิ
ถ่ายแกร่างโกงแกไม่ถ่ายเลย แกทางวันนี้ก็กิน
ช่างมาลิขสิทธิ์
ว่าได้หยังกินมาครับ
ไอ้ ตับปลาครับผม ไม่รู้เดี๋ยวครับ
โอ้ยำแจ่มกรอบเลยนะ
ผมว่ากับไปนั่งเนี่ย <laughs> นั่งตากแดดมาเดี๋ยว เกินไป
เอากล้วยเบิ่งแน่คนน่ะอันนี้เพิ่นทางบ้านเพิ่นอยากนำ
เบิ่งนะครับ
ของแท้ตัวนี้ เขาบ่กินก็ได้นะ
ผู้ใดรักกาแฟคุณ จวน
สำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ไปกันตั้งแต่เช้ากลับมาช่วงเย็นๆได้หลายตัวพอสมควรหกเจ็ดตัว
เหนื่อยครับวันนี้ปลาไม่ค่อยกัดเลย
เจ็ดโมง
เจ็ดตัว
ไปฮอดที่แรกฝนตก
ผมบอก
ค่ำ
ปลาไม่ค่อยกัดไม่มีกำลังใจตกปลาเลยครับกินแต่แจ่ววันเนี้ย เสียบท้องหมดแล้ว
วันนี้เรากินน้ำพริกกัน แต่ตอนเย็นพอได้ครับพอได้ตอนเย็นเอาครับวันนี้จบคลิปกันก่อนเนาะเดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ อีก อยากมีอะไรคอมเมนต์มานะครับอยากดูคลิปอะไรใหม่ๆจากพวกเราทีมงานช่างสัมมะปินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากฝากช่องด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
channel สัมมปีครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆออกมาจะได้ดูกันโอเคครับขอบคุณมากครับ
ช่องอะไรนะเจ๊
channel สัมมปีครับ
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวนะครับผมจะคั่วปลาครับ ได้แล้วบอก จานวัด
ปลาอะไรน้ำมูดิไม่ได้จับปลาน้ำมูครับ
โอ้ยที่แรกว่าเดียว
อะไร
ไปว่าจะถาม
ยังไม่ปิดอีกเหรอ ครับครับ เราไปกันตั้งแต่เช้ากลับมาช่วงเย็นๆ
มืดเลยนะครับ มืดเลยนะครับ